สวัสดีครับ ชิ้นต่อมาของเรานะครับ Penguins of Madagascar นะครับ ตัวนี้ชื่อ Rico Disc Launcher ก็คือตัวที่จะกดปล่อยแผ่นดิส จริงๆ มันไม่ใช่แผ่นดิสนะ เป็นแผ่นกลมๆเนี่ย เราเรียกว่าดิสหมดเลย ก็จะกดออกมาแล้วมันจะยิงออกมานะฮะ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกัน
ยิงอะไร
ยิงแผ่นดิสครับผม
ยิงอะไร
ไหนลองฝึกพูดภาษาอังกฤษสิ Penguin
เพนกวิน
Disc Launcher
Launcher
นี่ เอส พี โอเคนะครับนี่ก็คือแผ่นดิสของเรา
ฝึกพูดภาษาอังกฤษ
แผ่นซีดีอะ
การซีลของเขา แผ่นซีดีมันจะใหญ่กว่านี้เนาะ อ่า เรามาดูรูปมีกี่อันเลย มีทั้งหมดสามแผ่นนะฮะ รูปแรกจะเป็นรูปตึกนี่เองนะครับ รูปที่สองเป็นรูปปลา
รูปที่สาม
และรูปที่สามเป็นรูปรูปเพนเพนกวินตัวน้อยนะฮะ อ่า เรามาใส่แผ่นดิสเข้ามาในปากของตัวนี้กัน ตัวนี้จะกดอย่างนี้นะ อ่า ใส่เข้าไปในปากตรงๆนะครับ แล้วก็กดดู อู้ แล้วก็ลอยไปอ่ะ ใส่อันที่สองสิ ไหนกดยิงใส่ตรงนี้นะ อ่ะ ยิงมา เอากดลงอีก โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ อันที่สาม มากดยิงตรงนี้ครับ เอาลงให้เห็นด้วยนะ อ่ะ กดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ อย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกดนะ อ่ะ กดเลย เดี๋ยวนะ ยังไม่เข้าดี อ่ะ กดเลย อ๋อ มันจะยิงอย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่เอง ใส่เข้าไปอย่างนี้
ทำไม
แล้วก็ยิงอย่างนี้ เออ มันก็จะยิงออกไป เป็นเหมือนปืนเลย โอเคนะครับ เรารู้แล้วว่าเล่นยังไง ก็สนุกดี เดี๋ยวไว้เจอกันในรีวิวต่อไปครับ